มาแล้ว
อายุไกลโพล
สอง
วันนี้ที่ปากช่องหา
พอแม่ถือว่าสารสิทธิ์เด้อ
มาเรามาจะไป
โอเคสาม มีจัด
วันนี้ใส่สุ่มใหญ่นะจ๊ะ หน้าเวทีคนหลายเฮี้ยง ปากช่อง พี่น้องมาจากทางกทมกันหลาย เดินกับพ่วงคนกับเต็มสนามเลย
ทองคำมูลค่า 5,000 บาทจะเป็นของใคร
มาแล้วมาแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรนะ
พี่น้องครับมาลุ้นรางวัลที่สองทองคำมูลค่า 5,000 บาทเป็นของคุณ
เห็นหมูไทยกัน
คุณนิตยาแพงพา
แม่นิตยาไหน
นี่เป็นแฟนคลับบ้านเอบีด้วยนะครับ
เอา
บ่ได้ที่ยุ่นใด
เอาแม่นิดเนี่ย
นิตยาแม่นิตยา
อ๋อเจ๊อาดหมานแท้ เอาคนหลายแห่งอีหลีเราคนหยอดฟ้าหลายได้มั้ยนี่ คือวันนี้ถ้าใครได้ทองก็คือดวงดีมากๆ เพราะว่า เขาส่งฝาเยอะไง
คนเดียวได้รับแค่รางวัลเดียวนะครับทองคำมูลค่า 5,000 บาทเป็นของคุณ
คุณสิริขวัญเรืองแสงครับ
สิริขวัญเรืองแสงค่ะอยู่ไหนคะ
อันนี้เรื่องอะไรก่อนสลึงหนึ่งบอก สลึงหนึ่งบอก
5,000 บาท
5,000เครื่องสลึงแต่ว่าเส้นบักใหญ่
มันบ่แม่นทองอีหลีมันเอาขึ้นไปถ่ายรูป
เออเส้นใหญ่แถว
มันกะสิโป่งกว่าคักเนาะ
ตีโมง
มันขึ้นมาถ่ายรูปคันมันถือทองมาอีหลีมันกะสิบ่ปลอดภัย
คนแรก
คนแรก
เครื่องสลึงหรือไหม
ห้า
หมูเขาไม่อยู่ในวงนึงอยู่ไม่ใส่
ว่าไปใส่รอไปพูดทางไหนอีก
0.6 กรัม
5,000
จับไมค์ไหมครับ
เพิ่นให้เฮาแลกเป็นเงินได้บ่หรือว่าให้เอาเป็นทอง
เขาให้เป็นเงินนะ
เอาเหรอ
เขาให้เป็นเงินแทน
แต่ว่าลงทะเบียนเอาคือยังยืมเงินธกสนี่
มาเอาทองเครื่องเวที
เออมันเป็นระบบบริษัทมันต้องมีเอกสารยืนยัน
ด้วยหักเปอร์เซ็นต์ด้วย
3%บ่ เป็นแบบนั้นธรรมดา
เงินพี่เนาะ
จับไมค์ไหมครับ
เอาถ้าไม่มาถือว่าสละสิทธิ์นะคะจะจับใหม่แล้วนะ
เอานับถอยหลังนับห้าห้าถอยหลังนะครับ ห้า
ถ้าเทียมมันอยู่ไกลๆแต่
สี่
มันก็สิแลนมาทางนะ
ไปอย่างพูด
เราบอกผมถามว่าตื่นเต้น
ว่าตะกี้ผู้อกหักมานี่ก็จะได้ตกพูดเรา
เนี่ยว่าข่อยคือจะ
ว่าเพิ่นบ่รู้เรื่องเพิ่นกับหัว
ใช่
เนาะมันคือหัวอยู่
วางเว้นแหมหรือมันใส่เสื้อคือพี่วิทย์เสื้อเดียวกันเลย คือกัน
เย็นไว้
บัดนี้เฮ็ดผมแสกแบบนี้คือกันดีมื้อเช้า หมวกไปเห็นเหลือแม่ตกใจนึกว่าพี่วิทย์นะ
จำหน่ายเครื่องดื่มM150นะครับ
เมื่อเช้านี้มันใจเสือคือกัน
จีรวัฒน์ขายส่งนะครับคุณจีรวัฒน์พรสุนเนินเป็นคนมอบรางวัลสำหรับค่ำคืน
ใครก่อ
ทักไปจีบฉันสมัยไล่ชุด
ทันเดความจริงเริ่มเปิดเผย
สวยไม่ไหวเลย
เออ
สวยเหลือเกินในชีวิต
เออ
บ่ล่ะ
ปาด
เธอที่แรกฉันปลื้มเธอ
เจ้าคือคนในความลับที่คอยตามหามานานติ
นี่ผู้กำความลับที่แท้
เห็นเธอที่แรก
เออ
ปลื้มเธอบักคักเลย
คอยว่าอยู่
นี่แหละคนที่ชอบตามหา
คอยว่าคนรักคุยไผประเดี๋ยวแท้เป็นเจ้าตีพี่วิทย์
คันไอเนี้ยบ่ขึ้นลำ
จับอีกหนึ่งรอบ
โมเมนผู้นี้ก่อน
ฮะ
โมเมนผู้นี้ก่อนส่งรูปนมไม่ข่อยให้ดูนี่
นั่น
เริ่มสั้นแล้วเนี่ยเริ่มสั้น
แต่ว่าละตัว
สั้นแล้ว
ส่งรูปนมรูปอวัยวะเพศมาให้ดูนี่
ว่า
เอ้ย
อย่างก่อน
โบแมนที่สงสัยว่าหันคือที่เล่าโพดเพอว่าเขาขึ้นหอด
ผู้สุดท้าย
ผู้ใดสันเด
ยาเรียกเอาเดี๋ยวพาไหมไปบ้านเสือพื้นเนี่ยจะไปซื้อให้เด้อ
เออโพดแล้วโพดแล้ว
แต่เมื่อวานเมื่อคืนที่ร้อยเอ็ดอะร้อน
ก่อนเจ้าของแลนเร็วเนาะ
คือจ่ายวันแล้วมันดันไปเลย
เพลง
ที่กุ้ง
ไม่จบก็คือต้องขึ้นแล้วไง
เมื่อคืนนี่แลนแลนสุพลังไอ้ตาก็แลนไว้ขนาด
ไม่เมื่อวานลืมเข็มกัดด้วยยังไม่ได้เตรียมเข็มกัดต้องวิ่งกลับไปเอาเข็มกัด
<laughs>
ไม่ได้วิ่งครับ เขาก็ไม่รู้ว่า
ช็อตฟิวครับเนี่ยลงแม่สคริปต์ว่าสองเพลงเหรอ <coughs> จบเพลงเดียวคือมู่ได้แลน
ครับเครื่องดื่มไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยM150นะครับรวมสืบสานการแสดงศิลปะวัฒนธรรมกับหมอลำใจเกินร้อย ไปเบิ่งใจเกินร้อยมองไหนพี่น้องมองฟ้าไปจับจริงได้จริงด้านหน้า
แฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยเขาดวงดีค่ะ
บอกโชว์
มันเป็นลานอะไรอะสนาม
ทุก
โรงเรียนเหรอคะ
นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะได้รับความสุขวันนี้ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตพิเศษนะครับ ที่คณะเจ้าภาพได้ให้ศิลปินแอนอรดีนะครับมาเติมเต็มและก็สร้างความสุขบนเวทีหมอลำใจเกินร้อย
เดินกว้างกว่า
ตอนนี้พร้อมนะครับที่จะมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เสียงปรบมือต้อนรับ ศิลปินสาวจากเมืองหมอแคนคุณแอนอรดีครับ
เสียงกรีด
ไม่เขาถ่ายฉันบอกเขากิน
เขากรีดเจ้าตีพี่วิทย์
มันอยู่ที่ปากช่องนะคะ